พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง เนื่องจากความกดอากาศต่ำ อันเนื่องมาจากความร้อนที่ได้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วยนะครับ สำหรับลมตะวันตกที่ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ อันหนึ่ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงที่จะพัดเข้ามาระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน ในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันลดน้อยลง เว้นแต่บริเวณภาคเหนือในขณะนี้มีลมอ่อนพัดปกคลุมและมีฝนน้อยจึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีมากขึ้นพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยจะมีฝนในบางแห่ง และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญและยโสธร โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ